อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เงาะ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ craft นะครับซึ่งมีหลายคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะนะครับซึ่งมันสามารถทำได้กี่แบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกันในคลิปนี้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่มีซ่อม ถ้าจะเติมเงินนะครับผมต้องเติมเกมถูกสุดในไทยนะครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม rom นะครับ PUBG นะครับหรือว่าจะเป็น เอ สาม Genshin ก็แล้วแต่นะครับผมยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมจะมาบอกก่อนแล้วกันนะที่มีอยู่ด้วยกันสองแบบแบบแรกคือแบบที่เราสามารถ craft ได้ในตัวเรานะครับก็คืออันนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการจะ craft อะไรเช่นบางคนก็เลือกอาวุธนะครับผม นะครับนี่นะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะ craft ที่ตัวของสร้อยก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับผมเนี่ยพวกสร้อยเพนต่างๆนะครับผมอ่ะ นี่ครับผมเห็นปะ เนี่ยนะครับเขาก็มา craft กันในนี้แหละนะครับซึ่งการที่จะ craft อันนี้ได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้แต้มนะครับเห็นทางซ้ายผมไหมมีอยู่ สามพันแปดร้อย นะครับก็จะ สี่พัน แล้วนะครับยังไงก็คืออยู่ในระดับสูงแล้วนะครับเวลา craft เนี่ยเขาก็ต้องเริ่มจากการที่ craft อันแรกนะครับผมแล้วก็ craft เนี่ย craft man นะครับเราต้องสร้างสร้อยตัวนี้ขึ้นมาวิธีการสร้างสร้อยตัวนี้เนี่ยเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับ แต้มตรงนี้ด้วยยิ่งแต้มมาเยอะเนี่ยยังมีโอกาสสุ่มได้เลเวลอื่น นะครับเพราะ craft man เนี่ยลองดูนะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ craft man เลเวลสี่บางคนก็เข้าใจว่าอ้าวต้องมา craft ตรงนี้ไม่ใช่นะ นะครับเราต้อง craft จากเลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เลือกที่ craft man นะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูแล้วกันนะลองสร้างให้ดู ไป ลองเริ่มดูนะครับอันนี้เริ่มจากที่ craft ได้ในตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเห็นไหมครับติดเลเวลหนึ่ง อ่าแล้วแต้มก็จะเพิ่มไปครับ แต่บอกเลยว่าการทำของตรงนี้เนี่ยใช้ทุนเยอะมากนะครับแต่ทำไปเรื่อยๆได้นะครับไม่ต้องซีเรียสเห็นไหมติดเลเวลหนึ่งอีกแล้วนะครับผม แรกๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแตกแบบรัวๆแตกแบบพังทลายนะครับผม อ่านี่แตกแล้วนะครับผม ไปครับเราจะ craft แบบทั้งหมดเลยก็ได้นะหรือว่าจะค่อยๆ craft ทีละอันก็ได้เออแต่ผมเคยลองแล้วนะครับ craft แบบแบบรวดเดียวอย่างเงี้ย บางทีแม่งเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูครับ บางทีแตกแบบรัวๆเลยครับผม เออ ปล่อยไว้ครับเห็นไหมมันได้แต่เลเวลหนึ่งนะเพิ่งได้เลเวลสองมาอันเดียวเองนะครับผม เออเลเวลสามมาครับผมเห็นไหม เออเลเวลสามมานะ อัพแตกครับผมณตอนนี้เนี่ยเราต้องอัพขั้นนะครับผมให้มันเป็น สี่พัน นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะปลดแล้วหรือยังนะ ตอนนี้เป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า เห็นไหมครับไม่ว่าเราจะ craft เท่าไหร่ก็แล้วแต่ตอนนี้แต้มเราจะไม่เพิ่มเราต้องกดปลดตรงนี้ครับ สามสิบสาม เอ็ม นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะปลดนะครับระดับเนี่ย นะครับเห็นไหมเออ master นะครับ ที่แต้ม สี่พัน เนี่ยคุณต้องโดนเงินอีก สามสิบสาม สามสิบสามล้านแปดแสนนะครับผมแต่เดี๋ยวผมค่อยปลดตอนหลังนะครับโอเคและนี่ก็เป็นวิธีการ craft ในตัวอ้อลืมบอกไปอีกนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะเลือก craft ที่ ถุงมือก็ได้นะครับผม บางคนก็จะเลือกชิ้นนี้เขาก็จะ craft แต่ชิ้นนี้ยาวๆเลยไปจนเป็นแบบขั้น master เลยนะครับเออ ดังนั้นนะครับคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลือกเป็นอย่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเท้า หรือว่าจะเป็นอาวุธหรือหัว คุณก็เลือกเอาสักอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำทั้งหมดเลยเนี่ยรับรองได้ว่าชิบหายครับเสียเงินแบบกระจุยกระจายถ้าคุณจะทำสร้อยแล้วคุณก็เอาสร้อยให้สุดเลยครับผมถ้าคุณจะทำอาวุธนะครับผม คุณก็ต้องทำอาวุธให้สุดเลยนะครับผมให้แต้มแบบ สี่พัน ห้าพัน เลยครับผม ดังนั้นก็ลองไปทำกันดูแล้วกันแต่บอกเลยว่าเมื่อแต้มคุณถึงแล้วเนี่ยการที่คุณคราฟของขายเนี่ยมันจะรวยมากนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณคราฟแทนในเนี่ยบวกเจ็ดได้ติดเนี่ยคุณบอกเอ้ยผมบอกเลยว่าไม่รู้กี่ร้อย เอ็ม นะครับเออซึ่งถ้าเกิดว่าแต้มคุณเยอะคุณทำได้แน่นะครับผมก็ค่อยๆไต่ระดับไปแล้วกันต่อมานะครับเรามาดูวิธีการ craft ที่สามารถ craft ได้ ในเกมนะครับผมก็คืออยู่ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับเมืองพอร์ตลักครับผม warp มาที่พอร์ตลัก warp ซ้ายบนนะครับพอคุณ warp ลงมาคุณจะเจอ เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งครับนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผม กดคุยครับ แล้วก็นะครับผม เลือกหัวข้อที่สองนะครับแต้มของคุณตอนแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่ ศูนย์นะครับผมดังนั้นการที่เราจะอัพระดับเป็นเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าขึ้นไปเป็นระดับสองก็คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ระดับสามก็คือ สองพัน ถึง สองพันเก้าสิบเก้า นะครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม่ สามพัน ก็ถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ดังนั้น คุณจะต้อง craft ระดับนี้นะครับผมพอคุณถึง หนึ่งพัน ปุ๊บเนี่ย คุณ craft นะครับ ที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยแต้มจะไม่เพิ่มแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเก็บแต้ม หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคุณจะต้อง craft รายการสองนี้เท่านั้น นะครับก่อนหน้านี้นะครับมันมีกิจกรรมเราสามารถปั๊มได้โดยการ สร้างเจ้าตัวนี้ครับนี่นะครับผม Sword Damage นะครับผม Amplify นะครับผม เนี่ยเราก็เอาอันนี้นะครับมาสร้างนะครับผมใช้ Material จากการย่อยชุดอาวุธอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่เป็นระดับไทเทเนียมนะครับเอามา ยี่สิบ ก้อน แล้วก็ใช้อันนี้สิบ อันครับยามิกเซอร์เนี่ยมีขายนะครับมีขายในร้านนี่แหละนะครับที่ เอ็น พี ซี อยู่นี่แหละอ่ะ บางคนนะครับไม่รู้นะครับว่าของ craft เนี่ยส่วนใหญ่พวกของ craft ช่องสองหรืออะไรพวกนี้จะอยู่ในร้านนี้หมดเลยครับผม เนี่ยเห็นไหม เอออยู่ในร้านนี้หมดเลยนะ เนี่ยมิกเซอร์เรียงระดับเลยครับผมเห็นไหม ราคาต่างกันไม่มากนะครับผมดังนั้นใครจะ craft มาก็ craft ถ้าเกิดว่าใครจะ craft บัตรดันส่วนใหญ่จะมีไอ้เจ้าหินตัวนี้นะครับในการที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบด้วยนะครับผม ก็ลองเลือกดูใครจะ craft ยา fury หรือยา energy ก็ต้องใช้พวกหินพวกนี้นะครับมีขายอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ craft level หนึ่งก็มีขายดิสเลเวลหนึ่งก็มีขาย นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูแล้วกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะอย่างตอนนี้สมมุติว่าผมต้องการจะให้แต้ม ห้าพัน ผมเนี่ยขึ้นแล้วผมไป craft ต่ำกว่านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่ สี่พัน จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะครับแต้มเว้นแต่ว่าคุณจะต้อง craft รายการที่อยู่ในนี้เท่านั้นนะครับผม อยู่ในนี้เท่านั้นถึงจะแต้มเพิ่มนะครับแค่นี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับผม <laughs> เนี่ยคุณต้อง craft พวกของเราเนี้ยนะครับ craft ไปเรื่อยๆนะครับเห็นนะ เออคุณต้อง craft ของพวกนี้นะครับแนะนำอันที่ดีที่สุดก็คืออันแรกนี่แหละครับผม นี่เลยครับผม Sword Damage นะครับ Amplify นะครับคุณก็ไปหา Material มา ก็คือไปย่อยชุดนะครับแล้วก็ใช้อันนี้นะครับ Mixer เนี่ย ไอ้พวกน้ำยา Mixer พวกนี้นะครับเราก็ซื้อกันในร้านนะครับแล้วเราก็มา craft เพื่อ up level นะครับใครที่ทำในช่วงแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นระดับหนึ่งถึงประมาณ สี่พัน ห้าพัน เนี่ยใช้เงินประมาณเป็นเกือบ ร้อย เอ็ม อยู่นะ เออแต่แต่ผมอะทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมา craft ใบดันให้ดูแล้วกันนะครับว่าใบดันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไป craft ใบดันนะครับเดี๋ยวผมจะ craft เจ้าหินที่เขาลง ไอ้นี่ให้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมหิน Chaos เนี่ยนะครับผม Chaos Core นะครับเราจะทำไปขายได้ก็ต่อเมื่อเรามีแต้ม สี่พันห้าร้อย นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ไปทำไว้เนี่ยต่อให้คุณลงแจเขียวไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดว่าแต้มคุณสร้างมาขายไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่ไป drop มาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ผมก็ลงไม่ครบนะวันนี้ขี้เกียจนะครับเนี่ยนะครับ คุณไม่มีแต้มเออคุณมีลูกอันเนี้ยนะครับ fragment เนี่ยนะครับผม of of อะไรเนี่ย of chaos หรือเปล่าเนี่ยนะครับผม คุณมีอันนี้แต่คุณก็ไปขายไม่ได้นะดังนั้นการที่คุณจะไปขายได้ คุณจะต้องมาสร้างโดยใช้แต้ม สี่พันห้าร้อย นะครับผมกดสร้างครับ ไม่มีแตกนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะ เสร็จนะครับ หรือ เราจะกดทำซ้ำไปเรื่อยเลยก็ได้นะครับลองดูนะครับผมจะสร้างให้ดูนะครับแล้วมันขายได้ยังไงนะครับ <coughs> ไปครับไปเรื่อยๆ craft ให้หมดไปเลย แล้วเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูนะครับหลายๆคนบอกว่า craft ใบดันจะคุ้มเหรอพี่ สมมุติว่าต้นทุนในการ craft ใบดันเนี่ยใบละเก้าแสนใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยพูดผิดพูดผิด สมมุติว่าราคาตลาดขายใบดันอยู่ชนิดหนึ่งขายอยู่เก้าแสนถ้าเรา craft เองเนี่ย ทุนที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนกว่าๆถึงหกแสนนะครับดังนั้นนะครับทำใบดันใช้เองเนี่ยยังไงก็ดีที่สุดผมเคยแตกมากสุดอะ ในการสร้างสิบครั้งนะครับจะแตกแค่สามนะครับอันนี้คือแบบสุดๆแล้วนะครับที่เคยแบบว่าแตกมานะครับแล้วเราก็เอาเนี้ยไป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 ขาย นะครับผมที่เขาทำทำกันนะครับผมปั๊มปั๊มเงินกันทุกๆวันนะครับผมเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละแต่ผมบางทีก็ขี้เกียจนะเบื่อนะครับลงได้ตั้งนานแล้วครับง่ายๆแต่ว่า บางทีก็นะเออเห็นไหมเม็ดละสองล้านห้าครับคุณก็ตั้งไป นะครับผม ลงลงไปครับสามสิบแปดเม็ดก็ได้แล้วครับ ร้อยเอ็ม เห็นไหม กดไป แค่นี้นะครับผมเอาเข็มขัดออกแล้วรับมา โอเค ทีนี้เราไปดูครับตอนที่ผมคราฟใบดันเป็นยังไงบ้างลองไปดูครับคลิปที่หนึ่งไป นี่นะครับอันนี้ผมจะลองคราฟดัน ดันอะไรดี ดันเพชรแดงนะครับผมไป คลิปอันแรกนะครับดันเพชรแดงจะใช้แต้มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถ้าใครมีแต้มตรงนี้ถึง หนึ่งพันสามร้อย สามารถสร้างดันเพชรแดงมาได้นะครับผมดูนะผมสร้างสิบอ่ะสิบ ตอนนี้สร้างไปห้าติดห้านะครับผม อ่ะแตกหนึ่งเห็นปะ อันนี้ก็คือสิบแตกหนึ่งนะครับผม จบไปครับสำหรับรอบแรกนะครับต่อมาเรามาดูรอบที่สอง ผมตีให้ดูไลฟ์นะครับผมสร้างให้ดูไลฟ์เลยเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้ครับไม่เห็นจะคุ้มเลยไม่คุ้มอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะผมสร้างให้ดูนะครับก็แหกตาดูง่ายๆเลยนะครับผมสร้างเองตลอดอ่ะ บอกแล้วว่าเคยแหกมากสุดก็คือเท่าทุนนะครับผมไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับ ไปครับ อ่ะอันนี้ผมตัดมาจากในไลฟ์เลยนะนี่ผมสร้างให้ดูอีกสิบอัน อ่ะสิบติดสิบนะครับผมโอเคนะเออ สำหรับคลิปแรกนะครับสิบแตกหนึ่งอันที่สองสิบติดสิบนะครับต่อมาดูอันที่สามครับ ไป ผมสร้างอีกนะครับผม นะผมสร้างอีก ไปครับลองสร้างดูอีกสักสิบ อ้าวลืมซื้อ ถ้าเราจะคราฟดันส้มนะครับจะต้องมีแต้มทั้งหมด สามพันสามร้อย นะครับถึงจะคราฟได้ หนึ่งเบอร์รี่นะครับกับสี่ไอ้ลูกหินที่ขายในขายในช็อปนะครับ มา ลองดู สามพันสามเหมือนเดิมกดสร้างครับ อ่ะห้าติดห้า อีกห้าครับ ใบนี้ก็น่าสร้างนะเออดันร้อยยี่เนี่ย อ่ะเห็นไหมครับสิบติดสิบอีกแล้วนะครับผม เออโอเค ไปแบบเร็วๆนะครับให้ดูอีกอันนะครับผม เออผมสร้างอีกสิบครับผม สามพัน สามเหมือนเดิมนะครับผม ครับห้าอันแรกเป็นยังไงบ้างอ่ะแตกไปอีกหนึ่งนะครับผม ต่อมาครับครั้งหนึ่ง ห้าอันที่สอง อ่ะติดเห็นไหมครับผม สรุปแล้วสิบติดหนึ่งนะครับดังนั้นที่ผมบอกว่าสร้างเนี่ย ยังไงก็คุ้มค่านะครับผมลองไปสร้างกันดูแล้วกันและนี่ก็คือวิธีการ craft ทั้ง craft แบบในตัวและ craft ที่ เอ็น พี ซี นะครับก็ลองไปกดดูกันได้ใครต้องการจะสร้างอะไรไม่ว่าจะเป็นยาเกรดสีเหลืองเนี่ยก็สามารถสร้างได้เช่นกันลองไปกดรายละเอียดดูนั้นครับผมก็จะใช้พวกเงินในการปลดแปลนนู่นนี่นั่นนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ